ไม่อยากให้เธอต้องเจ็บ ไม่อยากให้เธอร้องไห้ อีก เพราะฉันเอง มันชั่วเกินไป ไม่รักดี คนคนนี้ โปรดอย่ามองกับหลังอย่าฟังฉันไว้ในหัวใจ และคงไม่นานเท่าไร เธอจะเจอคนที่ดี
อย่า อย่าผิดหวัง เพราะว่าช่วงนี้ อย่าว่าแต่แรงจะไปดูแลหุ่นเลย มีแรงเดินขึ้นมาบนเวทีได้ก็บุญแค่ไหนแล้ว ได้แหวนมาวงหนึ่งได้ตุ้มหูมาด้วย เดี๋ยววันนี้ ถือว่า ผมให้เป็น เป็นที่ระลึก เพราะไม่รู้ว่า จากนี้ไปจะโดนอะไรอีกบ้าง ให้เก็บไว้ว่าวันหนึ่ง เราเคยได้ร้องเพลงแล้วก็มีความสุขด้วยกันนะครับสุโขทัย ขอโทษทุกๆคนเด้อ สำหรับเรื่องที่ไม่ดีทั้งหมด ขอโทษมากๆรักนะครับผม ผมก็เป็นคนคนหนึ่งนี่แหละครับ เป็นแค่คนคนหนึ่ง